เขาค้อภูทับเบิกคงเป็นสถานที่แรกๆของคนที่เริ่มอยากออกเดินทาง จนบางครั้งก็หวนนึกถึงจุดเริ่มต้นของผมเอง และคงเป็นที่มาของการบันทึกเรื่องราวความทรงจำการออกเดินทาง หลังจากทิ้งช่วงหายไปหลายปีด้วยภารกิจอะไรหลายๆอย่าง แต่ทุกครั้งที่เริ่มออกเดินทาง ยังคงได้กลิ่นอายความทรงจำเก่าๆที่หวนเข้ามาได้ทุกที หรือความจริงสิ่งที่เราหาระหว่างทาง อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราหาความรู้สึกในก้นบึ้งของความทรงจำก็ไม่ค่อยแน่ใจ แต่ที่แน่ๆคงเป็นความรู้สึกของคนที่ออกเดินทางมาไกลบ้าน และกลับสู่บ้านอีกครั้งก็ไม่เชิง
หนาวอะ เขาตะเคียนโงะ หน้าร้อน
อาบน้ำมาหนาวเลยตอนแรกยังไม่หนาวเลย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม คุรามะ
แม่เหมือนกุลามะเลยอ่ะ แม่มันเหมือนจิ้งจอกจริงๆนะ
คุรามะนั่นนายเหรอ
ลูกเต๋าอันนี้อร่อยไหม
ฮะ
อร่อยไหมลูกเต๋าอันเนี้ย ถือนี่คือก็ต้องอร่อยปะ
อร่อยนะ มันร่อนแต่มันกรอบมันกรอบหน่อยๆอร่อยดิ
และเช้าอีกวันของเขาค้อ ข้อมูลจากคนพื้นที่จากพี่ชายคนหนึ่ง และคงเป็นความโชคดีของวันนี้ไปอีกวัน สำหรับหมอกกลางเดือนเมษาของประเทศไทย ที่ไม่ค่อยมีให้พบเห็นกันอยู่บ่อยๆจากคำบอกเล่า ผมว่าการมาเขาค้อรอบนี้รู้สึกถึงการกลับมาบ้าน ที่ต้อนรับด้วยความอบอุ่นจากธรรมชาติที่คอยบำบัด และทะเลหมอกตรงหน้าคงเหมือนหยุดเวลาไว้ในช่วงวันของผู้คนที่พบเจอณขณะนั้นไว้ ให้เป็นเหมือนโอบกอดจากธรรมชาติที่เราสัมผัส
อืมเขาก็ไม่ห่วงลูกนะดูดิ ปกตินี่ก็แบบดุมากเลยนะ
นะ ไอ้ดำจะไปด้วย
ไปป่ะ นี่
เราไม่ลืมตา
ดูนี่ เออพ่อมันตัวใหญ่ไหมนี่ทำไมเหมือนจะตัวใหญ่เลยอ่ะ
เราเริ่มอ่ะ
มันก็ตัวใหญ่อยู่นะอืมน่ารัก หลังอานด้วย หญิงหญิง
และคงเป็นอีกวันที่ต้องเก็บข้าวของออกเดินทางต่อ ไปดูจุดต่างๆในอำเภอเขาค้อ
ลุงยังหนุ่มผู้หญิง
หลังจากเล่นกับเจ้าตัวเล็กของลาน
ใช่ไง
และคงต้องบอกลาจากจุดพักในคืนนี้ แต่ก่อนออกเดินทางต่อ เราได้ใช้ Navigator จากท้องที่ ที่มีในการนำทางมาเป็นสีสันในการเดินทางในรูปแบบที่ไม่รีบร้อน
ไปนี่ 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 นี่ อยู่นี่
ไปดูห้องวีดิทัศน์ ถ้าเขาให้ดู
นี่เราชอบ ผ่านตะกี้มากเลยมันเย็นมากอะ มันเย็นเย็นมากทั้งที่ข้างในเอ้ยข้างนอกแบบร้อนร้อนโคตรๆอะตอนนี้ แต่ข้างล่างเย็นมากเลยอะ นี่ทุกบ้านต้องมีห้องใต้ดินอย่างนี้นะคะบอกเลยอยู่ทั้งวัน บาย เย็นเจี๊ยบ นี่ คนเล่นพับจี เดี๋ยวเรา
พิพิธภัณฑ์อาวุธ อนุสาวรีย์ผู้เสียสละ และเจดีย์กาญจนาภิเษก คงเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวเขาค้อ และผู้คนที่มาเยือน จนบางครั้งทำให้ฉุกคิดขึ้นมาอยู่ช่วงหนึ่ง ว่าสถานที่บางสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคนเรา หรือเป็นผู้คนที่ยึดเหนี่ยวจิตใจกันแน่ แต่ผมยังคงเชื่อว่าสักวันหนึ่ง ทั้งสถานที่และผู้คนคงมาบรรจบกัน คงเป็นเรื่องธรรมดาที่ดูวกวนและสับสนของผู้คนที่พบเจอ แต่คงเป็นทางความรู้สึกที่เข้าใจได้
เลย หน้ามืดมาก
และความรู้สึกที่ยากจะเข้าใจ และวัดผาซ่อนแก้วคงเป็นที่สุดท้าย ก่อนจะจากลาไปจากเขาค้อมุ่งหน้าสู่ภูทับเบิกอีกครั้ง และคงเป็นอีกจุดของนักเดินทางที่ต่างจะแวะพักหรือเข้ามาสักการะสักครั้ง และคงเป็นเส้นทางในลิสต์ของใครหลายๆคน ทั้งถนนที่อยู่กับวิวธรรมชาติได้อย่างลงตัว และพระองค์สีขาวที่เห็นได้แต่ไกล เหมือนจงใจสร้างให้แยกออกจากธรรมชาติ แต่กลับผสมเข้ากันกับธรรมชาติของสายตาผู้คนที่ผ่านไปมา
ถือดีมันก็นิ่งนะ
ถือดีมันก็นี้ ถ้าถ้าเราซูมเยอะมันก็จะยิ่งสั่น
สั่นดีก็มันมันหนักอะ อะไรอะ
เขามีซอยนี่ให้ด้วยเหรอ ไอ โอซูจัง
เฮ้ยก็อร่อยอะดิ
ตัวตัว
ฉันได้ยินนะเสียง เหมือนแมงหวี่เช่นนี้ อร่อยปะ
อร่อย แต่ซ่อมอ่ะซ่อมก็มี
ทำไมอะ
ระวังตาวิ่งเข้าตา
คุณก็พูดถูกแล้วแหละของซ้
สำหรับผมแล้วภูทับเบิกคงดูแปลกตาไปซะส่วนใหญ่ และยังคงเป็นอีกที่พักที่พร้อมจะหนีร้อนช่วงเดือนเมษา หรือทุกช่วงของปีขึ้นอยู่กับปัจจัยของผู้คน ที่ต้องการพบเจอสภาพอากาศแตกต่างกันไป และค่ำคืนนี้คงหนาวเย็นกว่าคืนที่ผ่านมา ด้วยระดับความสูงจากน้ำทะเลกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร ซึ่งการเดินทางโดยใช้เปลผูกนอนอาจจะดูวุ่นวายเหมือนครั้งแรกที่กางเต็นท์ แต่พอทุกอย่างลงตัวเราจะค้นพบทางที่ง่าย และทำเลที่ดีในการผูกนอน จนสักพักเราจะชินและเริ่มชอบ การนอนท้าทายแรงโน้มถ่วงอยู่ตลอดเวลาก็ไม่ค่อยแน่ใจ
ำหัวขึ้นมาจริงเหรอ
ฟังรุ่นสิบดิ
ไม่เป็นไร
เอ หัวอุ่น
จริงมันก็นั่งได้เลยนะ
ใช่
ชีสไม่ละลายเลยอะ ข้าวหุงมาเยอะเลยกินหมดเหรอ
ไม่หมดก็เผื่อ ซื้อกับ
เอออะไรอะถ้าเอาตักไปก็คือมันจะเสียนะ
ซื้อกับข้าวมาคืน
อืม
ว่าแบบโหเดินมาไกลแล้วนะเนี่ย
เดินไกลแล้วไม่ถึงสักทีวะ
นอนได้ปะแม่งสอง
อ้าว
เอ้า
และเช้าอีกวันที่ผมต้องเดินทางกลับสู่บ้านที่แท้จริง เราสองคนได้แต่เก็บข้าวของเพื่อเดินทางกลับ คงเป็นเรื่องปกติของการพักแรมที่เช้ากลางเย็นเก็บเหมือนเคย หลังจากนอนเต็มอิ่มและอากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งคืน จนอากาศตอนเช้าของเราทำให้ช้าลงจนเลยเวลาที่จะลงจากมาด้านล่างภูทับเบิก
อ่ะฮะ
จนบางครั้งทำให้รู้ว่าการพักผ่อนเป็นการทำอะไรให้ช้าลง หรือการทำอะไรที่สวนกระแสสังคมนิยมในปัจจุบัน ที่ใช้เวลาเป็นสิ่งกำหนดว่าต้องทำอะไรตอนไหนเมื่อไหร่ แต่ถ้าเรามองข้ามเรื่องเวลา ก็คงเป็นเรื่องการใช้ชีวิตเพื่อวางลงทั้งอารมณ์และจิตใจ
อ่ามันไป
และก่อนกลับวันนี้ภูทับเบิกคงบอกอะไรผมบางอย่าง ทั้งเรื่องราวความทรงจำและอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาในทริปครั้งนี้ คงเปรียบเสมือนให้ผมได้เรียนรู้และการใช้ชีวิตให้เหมือนธรรมชาติ ให้เอนเอียงและปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม ให้คงอยู่ตั้งตนบนความสมดุล เหมือนฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ ถึงแม้จะหม่นหมองแต่คงสดใสได้อีกไม่นาน เหมือนความหมายของชีวิตของนักเดินทางที่ต้องการหาให้เจอ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ตราบจนตัวเองเหลือไว้เพียงความทรงจำ
ดูวิวข้างหลังดิมันดีมากมันแบบเออฟิลใจ อืม ป่ะ
อันนี้ก็สวยแล้ว
กลับกันเถอะ
นี่ ไม่ลื่นพอละ
หัวจะปวก
ไป
ไม่หลุดได้ไงวะข้างบน ไม่รู้
วิธีซ่อมรถ
วิวซ่อมรถอีกแล้ว มันไม่ซ่อมอะดิมันซ่อมไม่ได้อะดิ
วิธีซ่อมรถ ดีนักเดินทางนะสีสันชีวิต
มันซ่อมไม่ได้นะสิ อย่าเรียกอย่าเรียกว่าซ่อมเลยเขาเรียกรื้อ รื้อกลับบ้านอะ
ก็จอดแล้วจอดออโต้เลย
ทำไมไปนั่งบนเปลโอ้โห ตัวเหลือนิดเดียว
วันนี้มาเพชรบูรณ์เราจะมาเขาค้อแต่มาช่วงเมษา จะเป็นฮีทสโตรก ต้อง แวะไปครับ แวะไปกินน้ำไปโอ้ย
ไม่หลอะไรกินแล้วอ่ะ
จะวูบ
ดู ไหวไม่ได้เลยดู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 เหงื่อดิ มันไหลไม่หยุดเลยอ่ะ จะให้ดูท่า ดู ดูความเหงื่อ ดูเหงื่อ ดูเหงื่อนะทุกคน หืม
ไปไปกันต่อดีกว่า
ค่ะ